สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีพฤษภนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภประจำเดือนมีนาคม 2564 นะคะ เป็นการอ่านดวงรายเดือนทั่วไป นะคะ แล้วก็ คลิปนี้เป็นการ อ่านไพ่แบบวงกว้างนะคะ ไม่สิก็ทุกคลิปนั่นแหละ นะไม่ใช่เป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ ดังนั้นก็ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะจ๊ะพฤษภ มาดูกันนะว่ามีนาคมนี้เป็นอย่างไรนะคะ7คาถานะ งานเยอะอยู่พอสมควรนะ <laughs> ตัวเราเองค่อนข้างที่จะ ขยันนะคะ แม่หมอมองว่าคุณอาจจะรู้สึกแบบ มีภารกิจที่ต้องทำเยอะนะคะนะหรือมีสิ่งที่จะต้องจัดการเยอะนะคะ คุณอาจจะแบบคือเดือนนี้เราจะเป็นคน active นะคะ มันเหมือนเราจะคิดแบบ step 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 ว่าเราจะทำอะไรยังไงนะคะ แล้วเราก็อาจจะนึก สรรพากรก็ต้องยื่น <laughs> นะคะ อะไรนะ รายจ่ายอันนี้หรือต้องไปทำอันนู้นอันนี้ด้วยนะคะ รวมไปถึงงานก็เยอะนะคะ งานก็เข้ามานะคะ ประมาณนี้เนาะ นะ ดังนั้นก็ ค่อนข้างที่จะ active นะคะ active ในการทำงานเนาะ แล้วก็ที่ผ่านมาอาจจะ บางคนอาจจะได้งานใหม่ๆเข้ามานะคะ หรือมีช่องทางรายได้อะไรใหม่ๆเข้ามานะที่ผ่านมา หรืออาจจะมีเพื่อน ใหม่เข้ามาให้เราได้ทำความรู้จักนะคะ หรือบางคนเนี่ย อาจจะมีลูกหรือเปล่านะ มีข่าวดีเรื่องน้องหรือเปล่าสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะได้ของขวัญของถูกใจหรือมีโชคเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะที่ผ่านมาเนาะ นะหรือบางคนมีสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะตรงนี้นะคะ ก็มองว่าสัตว์เลี้ยงที่คุณเพิ่งรับเข้ามาเนี่ย อันนี้จะเป็น ค่อนข้างเขาเรียกว่าเป็นตัวนำโชคให้กับคุณ นะคะ เป็น สิ่งที่นำโชคให้กับคุณ นะ แล้วก็ทีนี้สถานการณ์เดือนนี้นะคะ King of Swords อยู่ในโหมดที่ขยันขันแข็งนะ จัดการเรื่องงงเรื่องงานนะคะ แล้วก็ มองนะคะ มามองในเรื่องงานก่อนเลยนะ เรื่องงานเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในสายงานของพวกเราค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเนี่ยงานยากนะคะ งานที่เข้ามาแต่คุณทำได้นะ เจ้านายอาจจะสั่งงานค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็อาจจะมีโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆเข้ามาให้เราได้ทำด้วยนะ The Star เกิดขึ้น แล้วบางคนอาจจะเป็นหัวหน้างานอยู่แล้วใช่ไหมนะ ก็จัดการงานได้ดีนะคะ อยู่ในโหมดเหล่านั้นนะคะ แล้วก็ การงานเองนะคะ บางทีเพื่อนร่วมงานที่ใกล้ๆเราเนี่ย อาจจะมีบางคนที่เขา เสียใจอะไรอยู่หรือเปล่า น้อยอกน้อยใจหรือเสียใจยังหรืออาจจะทะเลาะกับเราอยู่หรือเปล่านะ ยังติดค้างอยู่หรือเขาอาจจะมีปัญหากับแฟนเขาก็ได้นะคะ บางคนเองคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ยทำไมหันมาฝั่งนี้ทำไมดูนอยๆจังเลยนะคะ ดูแบบเป็นอะไรหรอ หรืออาจจะทะเลาะกับเราก็ได้นะ แล้วก็ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเอาแต่งานนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็พฤษภเองไปพบเจอผู้คนเนี่ยได้เป็น The Lover นะคะ ค่อนข้างที่จะ พลังเมตตามหานิยมค่อนข้างที่จะสูงนะคะ การเข้าสังคมการพบปะคนหรือคนข้างนอกที่เข้ามาร่วมงานกับเราเนี่ย คนภายนอกหรือสังคมที่เราไปติดต่อเนี่ย โอ้ นะ ดีเลยนะคะ แม่หมอมองว่า น่าจะมีหน้าใหม่ไฟแรงอาจจะเข้ามาในช่วงไทม์ไลน์ของเดือน มีนานะคะ อาจจะมีคนมารักมาชอบคุณนะคะ หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็หมายถึงว่าการที่เราไปติดต่องานอะไรยังไงเนี่ย ก็จะสำเร็จได้โดยง่ายนะคะ ด้วยความที่เขาอาจจะเมตตาคุณนะคะ หรือรู้สึกว่าถูกชะตากันอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็บางคนเองอาจจะคิดโปรเจกต์นะคะ อยากเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะ The Fool นะคะ ตรงนี้ แล้วทีเนี้ย ตรงนี้ได้เป็น The Star นะคะ ก็มองว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ย เราอาจจะ บางคนอาจจะรอที่จะทำอยู่หรือเปล่านะคะ ตอนนี้กำลังเหมือนรวบรวม อาจจะเกี่ยวกับเรื่องความรู้ก็ได้นะ หรือเป็นช่วงจังหวะไทม์ไลน์ของการแบบชาร์จพลังเตรียมเพื่อจะทำสิ่งใหม่ๆนะคะ ก็มองว่าสิ่งใหม่ๆที่คุณคิดในใจที่คุณจะทำเนี่ย มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีเนาะ The Star มันเป็น อะไรที่ค่อนข้างจะดูดีนะ แล้วทีนี้ เดือนนี้ สำหรับเรื่องงานนะคะ บางคนอาจจะทำงานไกลนะ กลับบ้านดึก ได้ด้วยนะ แล้วก็บางทีทำงานเยอะเกินไปมีโอกาสที่จะนอยหรือเสียใจหรือน้อยใจจากคำพูดคำจาหรือพฤติกรรมอะไรบางคนนะคะ ระวังเรื่องการทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานเนาะ อาจจะมีประเด็นหรือ อะไรบางอย่างเนี่ยที่มันติดค้างกันอยู่นะคะ แล้วก็สถานการณ์เรื่องการงานก็คือยังจัดการได้ แล้วก็มีผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราหรือตัวเราเองเนี่ย อาจจะเป็นหัวหน้างานนะคะ ในการที่จะดำเนินเรื่องงานเหล่านั้น ให้ผ่านพ้นไปได้สำหรับคนที่รองานนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าอาจจะโดนผู้ใหญ่เรียกไปสัมภาษณ์งานนะคะ หรือบรรจุงานได้ด้วยเช่นกัน เนาะแต่อาจจะเป็นงานที่ไกลจากที่พักสักนิดนึง นะ ก็ยังไงก็อย่าท้อนะคะ หรือบางทีถ้าเกิดเขาเรียกสัมภาษณ์งานหรืออะไรยังไงหรือได้เข้าไปทำแล้วเนี่ย อย่าขี้น้อยใจนะให้พยายามแบบ เหมือนเรายังไม่ได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างหรือเรายังไม่ได้รู้จักกันจริงๆยังไม่ได้สนิทสนมน่ะนะคะอย่าเพิ่งน้อยใจเนาะ นะมองว่าเขาจะให้การ support ที่ดีอยู่นะคะ ทีนี้มาในโหมดของเรื่อง การเงินนะคะ การเงินเดือนนี้นะคะสี่เหรียญเห็นไหมคุณจะประหยัดอดออมเต็มที่นะคะสี่เหรียญนะถามว่ามีเงินไหมมีนะเงินมีอยู่นะคะแล้วก็บางคนอาจจะ เนี่ย The Star นะได้เงินอะไรมาหรือเปล่าพิเศษพิเศษ นะคะก็การเงินเองยังโฟไปได้ด้วยดีเนาะยังไม่ได้ติดขัดอะไรนะแม่หมอมองนะคะ เรื่องโชคลาภแม่หมอมองว่ามันจะ โชคลาภเนี่ย The Star ก็พอได้นะ พอได้นิดหน่อยนะ <laughs> เป็นไพ่ที่พอเสี่ยงอยู่นะแต่ดูเหมือนเราจะอดออมเนาะคือเราจะไม่ได้ลงทุนคืออันไหนมันเสี่ยงเราจะ หลีกเลี่ยงไปนะคะการเงินถ้าติดต่อลูกค้าค้าขายเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองเนาะ แล้วก็ทีนี้มาเรื่องความรัก ความรักพฤษภคนที่มีแฟนนะคะมีคนคุยแล้วนะคะ เรากับแฟนอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันก่อน มาก่อนหรือเปล่านะคะ เนี่ย ห้าถ้วย move on ไม่ได้ยังเสียใจนะติดค้างกันอยู่เลยนะคะแล้วก็ มันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ติดค้างอยู่ในใจนะแต่บางทีคนของเราก็ปากแข็งไม่ค่อยจะพูดนะคะนะบางทีก็ทำหน้าตึงหรือบางทีก็อยากจะเคลียร์หรืออะไรเนี่ยมันมีเรื่องที่คาใจเขาอยู่นะคะที่รอการปรับความเข้าใจนะคะบางทีช่วงเดือนนี้คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องพยายามไปง้องอนเขานะคะต้องเหมือนเอาน้ำเย็นเข้าลูบอะไรก็ว่าไปนะคะปลอบประโลมแฟนเรานะคะนะก็มีแนวโน้มว่าคุยกันได้เคลียร์กันได้เนาะนะบางที ใครบางคนเนี่ยอาจจะติดด้วยแบบเหมือนอีโก้ทิฐิของเขานะคะอาจจะแบบไม่ยอม กลัวแบบจะเสียหน้านะแต่ว่าเสียความรู้สึกอยู่ในใจนะ The Star เป็นช่วงจังหวะ healing เยียวยาจิตใจหรือบางทีหมายถึงว่าเรากับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะอยู่ภายใต้บรรยากาศแห่งความโรแมนติกนะไปพักผ่อนหย่อนใจหรือไปดินเนอร์ใต้แสงเทียนได้ด้วยเช่นกันเนาะ ก็ ปล่อยใจสบายๆนะคะ นะแล้วทีนี้ในส่วนของไพ่ Oracle ว่ายังไง Give your relationship a chance นะคะ คาดว่าน่าจะมีปัญหาเนาะ ให้โอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะ กับคนของเรานะคะ work on your partnership นะคะนะ ก็คุณกับ แฟนของคุณน่าจะมีปัญหากันนะคะ ให้โอกาสที่จะพูดคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ บางทีเราอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานมากกว่าก็ได้นะคะ แล้วก็ทิ้งปัญหาหรือทิ้งเขาไว้เนี่ย หรือมันมีเรื่องอะไรที่มันอยู่ในใจกันเนี่ยที่ไม่เคลียร์กันนะ อาจจะเป็นประเด็นของความน้อยอกน้อยใจคำพูดอะไรที่อาจจะเป็นประเด็นก็ได้นะคะ หรือความห่างไกลเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราสื่อสารกันแบบ ได้ไม่ชัดเจนนะ สื่อสารกันแล้วแบบเข้าใจคนละสิ่งคนละอย่างอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้หันมาค่อยๆพูดค่อยๆจากันเนาะนะคะ มีโอกาสสวีทหวานแหววได้นะคะ ทีนี้ ในโหมดของคนที่โสดนะ แล้วก็มีคนแอบชอบอยู่ในใจ คนโสดก็ยังติดค้างอยู่กับคนเก่านะคะ จมอยู่นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องอะไรที่เราคิดอยู่นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ลุยแต่งานเนาะ แต่ว่าจะมีคนเข้ามานะ จากเกี่ยวกับเรื่องงานเนาะ อาจจะอายุมากกว่าได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือบางทีคนที่เข้ามาเนี่ยเกี่ยวข้องกับด้าน งานกฎหมายก็ได้นะ ทนายความก็ได้นะ หรือว่าเป็น คนที่ใช้เครื่องไม้เครื่องมือ หรือเป็นคนที่ทำงานเก่งๆ จัดการงานเก่งๆได้ด้วยนะคะ เป็นแบบระดับสูงกว่าเรานะคะ The Lover เข้าสังคม พบปะผู้คน มีคนเข้ามาชอบ พฤษภเสน่ห์แรงนะจ๊ะ ไม่ว่าคุณจะขยับเขยื้อนสิ่งใดเนี่ย มีคนให้ความสนใจเนี่ย The Star นะ เราแบบจะดูค่อนข้างที่จะดูดีนะคะ หรือว่าไปอยู่ในโหมดของความโรแมนติก มีโอกาสเจอคนถูกใจได้นะคะ ในจังหวะนี้ The Fool บางทีเราแบบสนุกสนานอะคุยเล่นๆเพลินๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะถูกใจ <laughs> ได้ด้วยนะคะนะบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเราจะไม่คิดอะไรกับเขานะคะ แต่กลายเป็นแบบโอ้คิดไปไกล <laughs> นะคะ แล้วก็พฤษภบางคนคุยกับคนไกลนะ คนละจังหวัดคนละอำเภอหรือคนละประเทศได้ด้วยนะคะ มีแนวโน้มมากๆเลยเนาะ นะ แล้วก็อาจจะมีโหมดของความคิดถึงนะคะนะ ความห่างไกล อาจจะเป็น เรื่องราวที่ทำให้เราอาจจะรู้สึกปวดใจนิดนึงนะสำหรับพฤษภนะคะ บางคนเนาะที่อาจจะมีเข้ามาหรือว่าเราอาจจะแอบชอบใครอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าแม่หมอมองว่ามีคนเข้ามาเดือนนี้ ดีๆ <laughs> เอาดีๆแล้วกันเนาะ อ่ะ มาที่นี่ separation ทำไมออกไปเนี้ย สำหรับบางคนมีความรักที่ห่างไกลนะอาจจะมีคนเข้ามาคุยแต่ว่าเป็นผ่านโลกโซเชียลหรือเปล่าหรือว่า คนคนนั้น คนที่เราพบเจอเนี่ย นะอาจจะเป็นคนไกล หรือว่าบางทีคือมาเจอกันในเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเรียนหรือเรื่องสังคมอะไรเนี่ยที่เจอกันแล้วก็สุดท้ายก็ได้แยกย้ายกันไปนะคะเพราะว่า มันอาจจะเป็น เขาเรียกว่าเฉพาะกิจอะงานที่ต้องมาทำเฉพาะกิจหรือต้องมาดิวกันเฉพาะกิจนะคะ พอถึงเวลาก็อาจจะแยกย้ายกลับไปอยู่ในแต่ละจุดของแต่ละคนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้รู้สึกติดค้างนะ move on ไม่ได้อีกนะคะ หรือมันมีความเศร้าเสียใจอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ อย่าเพิ่งไปคิดขนาดนั้น ค่อยๆพูดค่อยๆจาค่อยๆสานสัมพันธ์กันไปเนาะ แล้วก็บางคนเองอาจจะยังติดค้างกับคนที่เลิกไปแล้วนะคะ ยังปล่อยวางไม่ได้นะคะ ยังฟิกตำแหน่งนี้ให้กับคนคนนั้นอยู่ ไม่ว่านานเพียงใดนะคะ ยังเก็บกอดเขาไว้อยู่ในใจ ยังรอการกลับมาของเขาเสมอนะคะ คุณไม่เปิดประตูหัวใจให้ใครอะนะ แล้วใครจะเข้ามาได้ล่ะ เนาะ มาที่ไพ่ Oracle นะคะ ในเรื่องของ บทสรุปเนาะเดือนนี้ Best of Yogi นะคะทำไม โยคีก็จะเป็นฝ่ายปฏิบัติที่แบบ หนักนิดนึง หนักจะไม่แบบไม่ใช่ทางสายกลางนะคะ ดังนั้นเรื่องราวที่เข้ามาในเดือนนี้ everything ก็อยู่ที่โยคีนะคะ best of โยคีนะคะ อะไรก็โยคีโยคีทั้งนั้นนะคะ เนี่ยงานก็มาเพียบเลยนะ อะไรก็คุณอะไรก็คุณนะคะ บางทีคุณอาจจะเจองานยากด้วยนะคะ ที่จะต้องจัดการหรือน้องๆหนูๆที่เรียนอยู่นะคะ เรียนเยอะมาก รายงานอาจจะเยอะมากนะคะ แล้วก็เป็นช่วงจังหวะของการที่อาจจะเก็บคะแนนหรือจะต้อง ตั้งใจเรียนอะเจอวิชาโหดๆอะไรประมาณนี้นะคะ หรือครูบาอาจารย์โหด ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นช่วงจังหวะแบบเหล่านั้นน่ะงานก็เยอะแล้วก็ห้ามพลาดด้วยนะ คือทำดีก็เหมือนเสมอตัวนะคะ แต่จริงๆก็ไม่อยากจะบอกว่าเสมอตัวหรอกทำดีก็ เราก็ได้ <laughs> เอาอย่างนี้ละกันเนาะแต่ว่าถ้าพลาดมานี่โอ้เจ็บหนักเลยนะที่รักนะยังไงก็สู้ๆนะคะ เนี่ยแล้วก็ในเรื่องหัวใจเนี่ยก็ยังจะต้อง เหมือนเราต้องเป็นตัวเชื่อมอะ อาจจะต้องแบบแบกรับเรื่องราวความรู้สึกนะคะ หรือต้องเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบเหมือนวาง <laughs> ศักดิ์ศรีไม่ใช่วางศักดิ์ศรีเขาเรียกว่าต้องเป็นคนเข้าหาก่อนนะกับคนคนนั้นนะคะ ง้องอนเขานิดนึงประมาณนี้ การเงินยังต้องควบคุมนะจ๊ะควบคุมเต็มที่นะโยคีนะคะ ต้องอดทนนะ อันไหนไม่ช็อปก็ไม่ต้องช็อปนะ อันไหนที่ไม่ใช่ก็ไม่ต้องใช่นะคะ แล้วก็ ใช้เงินตามกระเป๋า ใช้เงินตามเงินในกระเป๋าของเรานะคะนะ ก็ จะเป็นผลดีกับพวกคุณนะคะ ในเดือนนี้ขอให้อดทนนะโอเค ก็ขอบคุณชาวราศีพฤษภนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็สมหวังในทุกเรื่องราวนะ ไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ